หากเผลอตกน้ำขณะขับรถ วิธีการหลบหนีเหล่านี้จะฆ่าคุณ เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นทุกปี มีคนไม่มากที่สามารถหลบหนีได้ ทำไมอัตราการเสียชีวิตถึงสูงนักเมื่อรถตกน้ำ เมื่อรถตกลงไปในน้ำอัตราการหลบหนีจะต่ำมาก เนื่องจากหลายๆ คนไม่ทราบวิธีที่ถูกต้องในการเอาชีวิตรอดด้วยตนเอง รถจะจมลงน้ำอย่างรวดเร็ว แรงดันใต้น้ำที่รุนแรงจะทำให้ประตูรถปิดลง ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันยากที่จะเปิดประตูรถ ขณะนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และกระจกหน้าต่างในรถจะทำงานผิดปกติ หลายๆ คนจะติดอยู่ในรถและไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร วิธีที่ตรงที่สุดคือทุบกระจกรถ ค้อนทุบหน้าต่างเหล็กอเนกประสงค์เนื้อแข็ง หัวกรวยแข็ง พังหน้าต่างอย่างรวดเร็วและหลบหนีได้ในคลิกเดียว ติดตั้งค้อนแบนคัตเตอร์ไขควงและเครื่องมือที่เป็นประโยชน์อื่นๆ นอกจากจะช่วยเหลือคุณในกรณีฉุกเฉินแล้ว นอกจากนี้ยังสามารถมีบทบาทมากขึ้นระหว่างการขับขี่ในแต่ละวัน รวมทั้งเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวเองด้วย ค้อนหนึ่งอันเพื่อการใช้งานหลายอย่าง เพียงใส่ไว้ในกล่องเก็บของในเวลาธรรมดา จะปลอดภัยกว่าและมีไว้ในรถมากกว่า เวลาฉุกเฉินคือชีวิต แนะนำให้เพื่อนที่มีรถเตรียมตัวมาด้วย
คุณต้องมีค้อนนิรภัยอเนกประสงค์นี้ไว้ในรถของคุณ ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญในการขับขี่ เผชิญเหตุฉุกเฉิน ตัวนี้สามารถพังหน้าต่างเพื่อหลบหนีได้ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ยานพาหนะตกน้ำไม่ใช่เรื่องปกติ ถ้าทำได้แค่กระจกแตกให้ตัดเข็มขัดนิรภัย นั่นไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่คุณไม่รู้ก็คือ ค้อนนี้เป็นมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงหลากหลายชนิด เช่นค้อนทุบหน้าต่างค้อนแบนคัตเตอร์ไขควงและอื่นๆ ในการขับรถในแต่ละวันของเรามากขึ้น สามารถช่วยเหลือคุณได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือป้องกันตัวเอง ค้อนหนึ่งอันเพื่อการใช้งานหลายอย่าง และวัสดุเหล็กเนื้อแข็งมีความแข็งแรงและทนทาน แค่มีไว้ในรถก็พอแล้ว ฉันกล้าพูด ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ นี่เป็นสิ่งที่สะดวกและใช้งานได้จริงใช่ไหม หากคุณมีรถโปรดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมัน